วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องของลักษณะ หนทางแห่งความหมดจด ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ก้าวย่างอย่างพุทธะ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 25 หน้าที่ 51 ข้อที่ 30 ทางมีองค์ 8เป็นทางอันประเสริฐกว่าทางทั้งหลาย บทแห่งอริยสัจสี่ ประเสริฐกว่าบททั้งหลาย วิราคธรรม ประเสริฐกว่าธรรมทั้งหลาย ผู้มีพุทธจักขุ ประเสริฐกว่าสัตว์สองเท้าทั้งหลาย นี่แหละ ทาง เพื่อความหมดจดแห่งทัศนะ ทางอื่นมิได้มี เธอทั้งหลาย จงเดินตามทางนั้น อันเป็นที่หลงแห่งมาร เธอทั้งหลาย เดินตามทางนั้นแล้ว จักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ทาง เราบอกแล้วแก่เธอทั้งหลาย เพื่อการรู้จัก การถอนซึ่งลูกศร ความเพียร เป็นกิจอันเธอทั้งหลายพึงกระทำ ตถาคตทั้งหลายเป็นเพียงผู้บอก ผู้มุ่งปฏิบัติแล้ว ย่อมพ้นจากเครื่องผูกแห่งมาร เมื่อใด บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อนั้น เขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นแหละ เป็นหนทางแห่งความหมดจด เมื่อใด บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นแหละ เป็นทางแห่งความหมดจด เมื่อใด บุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นเขาย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ นั่นแหละ เป็นหนทางแห่งความหมดจด